ฉันได้ยินมาว่าทหารเก่าๆ มักมีจิตใจที่แกร่ง อะไรก็ไม่กระเทือนใจ
ฉันหาไฟล์ที่นายดูอยู่เจอละ
หยุดดด
การ์ดจอกำลังไม่แล้ว
หยุดดด
หรือนายคือมาโคโปโล Honor of King
ฉัน มาโค พันตรีในหน่วยพีเอสของกองกำลังรัฐบาลผู้บังคับหมู่กองร้อยที่หนึ่ง ตอนนี้บุกรังมอเดนอยู่ ทำภารกิจช่วยตัวประกัน ภารกิจช่วยเหลือ เราต้องมีคนประสานงาน
สวัสดีกัปตันมาโค
นี่ไม่ใช่คนที่ฉันอยากคุย
ฉันคือคนประสานงาน
จริงอะ
ใจเย็นเพื่อน เรามีภารกิจสำคัญ มีคนติดต่อมาแล้ว
ตัวประกันอยู่ไหนนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันอยู่นี่ ฉันคือคนที่นายต้องช่วย
เฮ้ยจริงเหรอ ทำไมโบกมือสบายใจจังอะ ถ้าเจอตัวประกันแล้ว ส่งสัญญาณแป๊บ เออสัญญาณโดนบล็อก
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันอยู่นี่
เฮ้ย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  ฉัน กัปตันมาโค กำลังปลดสงคราม และช่วยตัวประกันเสร็จ จะได้รางวัลไรนะ รอแทบไม่ไหวแล้ว
กัปตันมาโคคุยกับตัวประกันสิ เดี๋ยวได้รางวัลเลย เขาเตรียมตกรางวัลใหญ่ให้นายนะ อาจเป็นกระสุน อาจเป็นสมบัติ มากกว่านั้น เขาอาจช่วยนายได้นะ
ฉันมาโคไง ให้ของมาซัก
Yes, sir.
เนี่ยนะ รางวัลใหญ่ ก่อนจะกริ้ว อธิบายมา
อย่าเร่งสิ จริงๆก็ ภารกิจนี้อะนะ เออคือ เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนอะ ฉะนั้นใน Metal Slug Awakening ตัวประกันจะให้ของดีแน่ๆ ช่วยเขาซะเพื่อเอาตัวรอด และรางวัลมากมาย คอยรอคุณผ่านภารกิจ คุณจะได้รางวัลเจ๋งๆเลย
จริงอะ
Mission complete.